บ้านดุจวังกระต่ายพรรณนิภาครูเพลงเอ่ยปากเตือนกลางรายการครูสราเอ่ยปากเตือนไม่สนแม้ครูเพลงเอ่ยปากเตือนกลางรายการบ้านดุจวังกระต่ายพรรณนิภาทิ้งชีวิตวัยรุ่นพบรักครูเป็นแม่คนในวัย 19 ปีจนไม่วายเกิดมรสุมดราม่าชุดใหญ่แถมยังถูกกล่าวหาว่าแย่งสามีคนอื่นเรียกว่าเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นที่ถูกจับตามองของชาวโซเชียลไม่เลิกล่าสุดเพจ Facebook คลิปมันฮาได้นำคลิปรายการไมค์ทองคำซีซั่น 8 ที่มีกระต่ายพรรณนิภาถูกรับเชิญมาร่วมรายการและหลังจากที่ร้องเพลงเสร็จครูสราคุณวุฒิที่อยู่ในรายการก็ได้พูดคำสอนให้กับกระต่ายพรรณนิภาซึ่งคลิปได้ถูกนำออกมาโพสต์ลงในโซเชียลอีกครั้งโดยครูสราคุณวุฒิได้พูดคำสอนที่ดีกับกระต่ายพรรณนิภาว่าต้องดีใจกับกระต่ายและทีมงานนะลูกต้องบอกเลยว่าการถือกำเนิดของศิลปินที่ชื่อกระต่ายพรรณนิภามันก็เหมือนเป็นรูปแบบใหม่ของการแจ้งเกิดในวงการเพลงลูกทุ่งยุคใหม่การที่กระต่ายและทีมงานมาก็เป็นการนำเสนอบทเพลงลูกทุ่งร่วมสมัยในยุคสมัยนี้ซึ่งน่าชื่นชมมากกับกระแสตอบรับแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็อยากให้กระต่ายใช้โอกาสนี้นะลูกเราอาจจะต้องคำนึงถึงสังคมและการดูแลสังคมเพราะเราได้กระแสตอบรับจากสังคมแล้วนั่นหมายความว่าบทเพลงที่เราจะร้องในวันที่เราประสบความสำเร็จอาจจะต้องคำนึงถึงสังคมมากขึ้นดูแลสังคมมากขึ้นเพราะว่าเราได้ความดังจากพลังสังคมมาแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลสังคมในหน้าที่ของศิลปินฝากไว้ด้วยนะครับชื่นชมครับเห็นบอกว่ากระต่ายมีแผนที่อยากจะมีลูกตั้งแต่ปี 2563 ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเราอยากจะมีลูกกระต่ายช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราอยากมีครอบครัวอยากมีคนมาเติมเต็มคำว่าครอบครัวของเราให้มันสมบูรณ์แบบทีนี้ก็คุยกันว่าอยากได้ลูกแฝดนะทีนี้ก็ว่าจะไปทำแล้วน้องเพลินเพลงก่อนก็เลยไม่ได้ทำค่ะแต่ว่าแฟนๆหลายคนก็รู้สึกว่าสำหรับน้องมันเร็วไปไหมอายุ 17-18 ปีอยากใช้ชีวิตเหมือนอย่างวัยรุ่นคนอื่นหรอกระต่ายความคิดหนูพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วถามว่าเร็วไหมในชีวิตของเราในความคิดของเราคิดว่าพร้อมแล้วที่เราจะมีลูกแล้วก็สร้างอนาคตสร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้เพื่อตัวเองและก็ลูกเราอยากไปใช้ชีวิตวัยรุ่นไหมไม่อยากไปเที่ยวแบบว่าใช้ชีวิตอย่างวัยรุ่นคนอื่นหรอกเรารู้สึกว่าอย่างไงบ้างกระต่ายในส่วนตัวหนูไม่ชอบเที่ยวเท่าไหร่ค่ะส่วนมากก็จะอยู่แต่กับ YouTube ดูโทรศัพท์